กลับมาต่อเรื่องของ รถค่ะ ก็ในที่สุดก็เอาเงินเอาทองที่ได้มา จากการประกวดลูกอมแฮกประกวด ไอ้อย่างนะมันมีอีกอันหนึ่งนะมีแฮก มีกาแฟมีรถนั่นนะรวบ รู้สึกถ้าจำมาผิดตอนนั้นได้เงินประมาณ 10,000 กว่าบาทค่ะ คือขายทุกอย่างเพื่อจะมาซื้อรถ Honda Dream ก็ได้รถ Honda Dream นั่นน่ะก็คือว่าถามว่าเริ่มต้น ไม่ได้เริ่มต้นจาก ประกวดนางงามหรือว่าต้องการเป็นนางงาม เริ่มต้นจาก ไปประกวดนางแบบ เพราะมันไม่ต้องยิ้มขี้เกียจยิ้ม <laughs> แล้ว โอเคกลับมาว่าประกวดนางงามได้อย่างไร เนื่องจากความทุกข์ใจของอาจารย์แม่ แม่ก็มีเพื่อนรักคืออาต้อย นะคะอาต้อยพีรกรรอดเจริญท่านนั้นท่านก็เป็นคนที่เพื่อนฮ้องว่าเป็นเอเจนต์นะคะ เบียร์สิงห์ของภาคเหนือทั้งหมด แม่ก็ไปปรึกษาอาต้อย ว่า ทำยังไงดี ลูกสาวมันไปติกๆแล้วอ่ะมันกระโดกกระเดกมากเลยมันแข่งรถมอเตอร์ไซค์ มันอยู่กับเพื่อนแบบนั้นน่ะ มันบ่เคยใส่กระโปรงนอกจากไปโรงเรียนใส่ไปกระโปรงไปโรงเรียนข้างในต้องใส่กางเกงขาสั้นตลอด เพราะว่าบ่ชอบค่ะ นั่นน่ะแบบบางทีแบบกระโปรงเปิดเห็นกางเกงในอะไรบ่ชอบเพราะฉะนั้น ตลอดเวลาตั้งแต่ ใส่กระโปรงทุกครั้งจะต้องมีกางเกงซับในอะค่ะ กับกางเกงสปอร์ตี้อยู่ข้างในตลอด อาต้อยก็เลยบอก <laughs> สงสารเองว่ะข้าจะช่วยแล้วกัน วันหนึ่ง แม่กับอาต้อย พีรกรรอดเจริญ มานั่งคุย พาไป ที่ร้านอาหารจีน ที่ ไอ้โรงแรมฟ้าธานีมีชื่อร้านอาหารจีนยังไม่จำไม่ได้ แล้วก็บอกว่าลูกเอ้ย <laughs> ลูก ลูกเป็นผู้หญิงอะประกวดนางงามสักครั้งเนาะ แม่เขาก็เคยเป็นเพราะว่าแม่พนายเคยเป็นนางงามมาก่อนไง แม่เขาก็เคยเป็นนางงามแล้วก็อยาก เห็นลูก ใส่ชุดธงชุดไทยไปเป็นนางงามบ้าง ไปประกวดได้ไม่ได้ก็ช่างมาเถอะ เราแบบฮะ คือมันเหมือนสายฟ้าฟาดอะค่ะ ที่เราจะต้องไปเดินบิดซ้ายบิดขวา แล้วก็ไปเข้าคอร์สเรียนเทรนหัดยิ้ม คือมันขาวกับดำ ในสิ่งที่เราเป็นอยู่ แต่เป็นคนที่รักครอบครัวมาก ในชีวิตเนี่ย สิ่งที่รักและหวงแหนที่สุดก็คือครอบครัวนะคะ พ่อกับแม่ขออะไรให้หมดทุกอย่างที่พ่อกับแม่ขอ เป็น priority สิ่งสำคัญอันดับหนึ่งในชีวิต คือทำให้พ่อกับแม่มีความสุข แล้วก็ทำทุกอย่าง เพราะว่าท่านเป็นคนให้ชีวิตเรา ฉะนั้นทุกอย่างที่พ่อกับแม่ขอ ไม่เคยเซโน เอาวะ เอาก็เอาเว้ย แล้วมันจะทำยังไงอะ เราก็กำลังกีฬาก็เล่น รถก็แข่ง เที่ยวก็เที่ยว วัยมันเป็นอย่างนั้น อาต้อยบอก ไม่ต้องทำไร เดี๋ยวอาต้อยจ้างพี่เลี้ยงมาฝึก เขาจะสอนเดินแล้วก็ยิ้มไปอย่างนั้นแหละ เดินเดินเดินไป เขาบอก แล้วให้หนูประกวดอะไรอะ เขาบอก เอ้า ตอนนั้นมันเหมือนกับ ตอนนั้นเป็นช่วงธันวาค่ะ จำได้ เพราะว่าก่อนที่จะได้ประกวดนางงามเนี่ย ภารกิจอันดับหนึ่งที่ได้รับคือการเป็นตัวแทนเยาวชนไทยในการต้อนรับลูกของประธานาธิบดีจอร์จ บุช ก็คือเจฟ บุช ไปประเทศไทย ปี 2532 นะคะ เดือนธันวาคม เพื่อไปบริจาคเงินให้กับอีสานเขียว 50 ล้านบาท ตอนนั้นก็มันประมาณรู้สึก 2 ล้าน US ดอลลาร์นะคะ ตีเป็นเงินไทยคือ 50 ล้านบาท ที่เจฟ บุช เอาเงินมาให้ เอาเงินมาบริจาคมาช่วยเหลือประเทศไทยตอนนั้น